ไป อีก3 เดือน
หนุ่ยจะกลับไปเมืองไทย
หนึ่งแก้ไม่เบืองเมืองไทย
อย่า หนุ่ยจะได้กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
กลับไปหายาย
จะไปหายาย
หาป้าเจี๊ยบ
หาปลาเจียบ
หาน้าปลา
ไปหาน้ำปลา
มะละกอลูกละ13 ยูโรค่ะ แพงมาก กินไม่ได้เลย
1, 2, 3, 4.
วันนี้แม่จะมาช้อปปิ้งช็อป 48 อยู่ในถนนซูสตัด
Südstadt.
ย่าซูสตัดฮันโนเวอร์ร้านประจำของแม่ของครอบครัวเรา เป็นร้านเล็กๆ แต่เจ้าของร้าน อัธยาศัยดีมากเลย แล้วก็ราคาสินค้าก็ถูกกว่าร้านไอช็อปที่อยู่ในเมือง ก็เลยมาร้านนี้กันประจำเลย ข้าวสารชัดข้าวสาร นี่ ร้านนี้นี่ข้าวสารที่กินประจำ ใช่ 4.5 อือฮึ this one อือฮะ ข้าวสารเนี่ย10ถุงละ12 ยูโร ฮะ ไม่ได้ยินเนี่ยไป นู่นไปตรงนู้นปะ
สบายดีไหมพี่
สบายดีค่ะ นี่มันเป็นพวกซอส ปลากระป๋องจากเมืองไทย โหแพงมากเลย มาดูสิ นี่ กระป๋องละ2 2 จุด นี่ 2.30 ยูโร แพง
Ja, brauchen wir das? Nee, ne?
นี่ตอนนี้ มีที่ซื้อประจำน้ำพริกเผา น้ำพริกเผามันไม่มีกระปุกใหญ่นะ กระปุกเล็กก็ได้ อันนี้ 1.85 ยูโร ไมลี่เอาอะไรไมลี่ไปเอาเส้นไปเส้นก๋วยเตี๋ยวไป
นี่อันนี้นก
ใช่นกแต่ว่าเราไม่ต้องใช้ลูก For the food อ่ะ อร่อยดี
How much?
มี2.2เนี่ย More teuer than Lidl
What?
แต่ว่า
Okay, how much?
จำไม่ได้ Maybe you can take only two for enough แล้วก็วุ้นเส้นทุกคนวุ้นเส้น 1.1.35 ไม่ต้องเยอะ เต้าเจี้ยว เส้นผัดไทย เส้นผัดไทยนี่ไง อ่ะ เส้นผัดไทย อันนี้จะกินอะไรคะพอแล้วลูกหม่าม้าเอาแล้วไง น้อยวางลงแล้ว
อันนี้
อันไหนก็หม่าม้าเอาไปแล้วไงคะ
อันนี้
อันนี้เป็นพวกเส้น อันนี้คืออะไรทุกคน อาหาร ญี่ปุ่นเนาะ เนี่ย ถั่ว อร่อย ปกติแล้วอะ อันเนี้ยอร่อย อันเนี้ยอร่อย
มาม่า
ขนม
มาม่า
นี่ กล้วย
Das hier. Das ist Erdbeeren.
อะไรคะ อะไรลูก หือ กุ๊กกู
มามา Wo bist du?
เต้าเจี้ยว
อันนี้
ใช่ เต้าเจี้ยว
Thank you.
เต้าเจี้ยวมาคือเต้าเจี้ยว กระชาย มีไหมกระชายที่แช่แข็ง กระชายแช่แข็ง กระชายแช่แข็ง นี่ไง ดูสิ ข้าวต้มมัดแช่แข็งทุกคน ข้าวต้มมัดแช่แข็ง นี่ดู ขนม มันไม่ใช่แค่ข้าวต้มมัดนะ มันเป็นเผือก เป็นเผือก แล้วก็มีกล้วย ดูสิ นี่ดู ข้าวต้มมัด ไส้เผือก ไส้กล้วย ราคา 2.60 ยูโร น้ำพริกเผา น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ข้าวสาร นี่ไง
Nicht alles anfassen, Finger weg. Nicht alles anfassen, ne? Das haben wir ja noch gefunden. Heute haben wir noch das
Not yesterday, not พะแนง Yesterday ไม่ใช่ Yesterday อะไร What we eat?
Green Curry. <laughs> Green Curry.
แกงเขียวหวาน
Hab ich doch gesagt, Green Curry.
มาม่า
เนี่ยดูสิทุกคน มะละกอลูกละ 13 ยูโรค่ะ แพงมาก กินไม่ได้เลย
มาม่าดูสิถอดทำไม
อะไรถอดทำไม
ถอดนี่เหรอ
Yeah, and what about
Nee.
that? Should we buy some scampi this time? This all finished. Only the sauce we need.
Finished? Yeah, okay, but hopefully it's not defrosted again.
อ๋อใช่ใช่โอเค Maybe you can come next time. โอ้ย they sell cooking rice cooker.
It's
<laughs>
much more bigger.
Yeah, they have different size, you see. มีขายเครื่องหม้อหุงข้าวด้วย 55 ยูโร We have a meatball นะ Meatball we have.
Yeah?
I don't know, I'm not sure. Yeah, I think we have meatball because long time we not make ก๋วยเตี๋ยว
Because we have to make it.
Danke. Danke, danke. นี่พริกแกงก็จะมีของไทย พริกแกงเขียวหวาน นี่มาม่า มาม่า อันนี้สิของแท้เนี่ย อันนี้อร่อยเผ็ดสะใจมาก ซีฟู้ดราเมง หือ
นี้
อะไรอะลูก
ไว้กิน
อันนี้ไว้กิน แล้ว Mylee จะกินเหรอ
อือฮึ
ขนมอะไรนั่นน่ะ ขนมอะไร
ไว้กิน
ไว้กินรู้แล้ว
ดูสิ
Mylee ไม่ชอบหรอก
มันไม่ชอบ
ใช่ Mylee ไม่ชอบหรอก
อันนี้คืออะไร ไว้กิน
น่าจะเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งอะ
สตรอเบอรี่
อืม
แต่
อืม เอาไปแค่นี้พอ ดูสิ อันนี้เป็นพวกขนม ยูโรคัสตาร์ดเค้กดูสิ ก็ยังมีเลย ขนมอะไรอะ หือ นี่ อันนี้เป็นสาหร่าย เหรอ อันเนี้ย ดูสิไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย ขนมเนี้ย ดูราคา 3.8 38
แต่สิ่งนี้ที่กิน ยำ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 
ฮะ ไปพอแล้วไปเดี๋ยว
ยำยำยำ
เราไปซื้อเสื้อผ้า Mylee อีกไป
ดูสิ
หือ
ยำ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 
อืม เป็นร้านเล็ก ๆ แต่ก็มีทุกอย่างเลย
Alles aufgegessen.
อะไรอะลูก
Aufgegessen.
เนี่ยเหรอ ไป จ่ายตังค์ไป
มีอะไรไม่เห็น
จ้า เห็นจ้า อ้าว จ่ายตังค์
Finish?
Yeah,
Nee.
because cannot buy the 40.
Nee, kannst du nicht.
อือฮึ
Mhm. Because I don't know how long they need,
ว้าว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 มามามา
อืม เนี่ยเหรอ
how long they can
อืม
keep it out.
อืม
อืม
Rice.
Ja, lecker.
ทำอะไรคะ หือ
อืม
ไม่ได้ตัดเล็บเหรอ
มันมี มาม่าต้องมา มาม่าต้องมาเช็ด
อ๋อ
โต๊ะ
อ๋อ หม่าม้าต้องมาอ๋อ
น้ำ
หม่าม้าต้องมาเช็ดโต๊ะ เช็ดโต๊ะกับน้ำนะ ผ้าชุบน้ำมาเช็ดนะ แล้ว Mylee จะช่วยหม่าม้าด้วยใช่ไหม
อือฮึ
โอเค
มันตัวเล็ก
มันตัวเล็กทำไมอะคะ หนูตัวเล็กหนูก็ช่วยหม่าม้าทำงานได้นะ ใช่ไหม
อือฮึ
อือฮึ หนูต้องบอกว่าค่ะสิ
ค่ะ
ใช่ ต้องพูดค่ะค่ะ ไม่ใช่ อือฮึ อือฮึ เวลาหม่าม้าถามอะไรก็อือฮึ อือฮึ โอ้โฮ เป็นช่างตะไบเล็บเอง ว้าว เก่งเว้ย วันนี้เราไปช้อปปิ้งร้านเอเชียมานะ ได้ของกินมา ได้ของกินมาเยอะเหมือนกัน ก็พออยู่ได้ไปอีก1เดือน ส่วนมากวันนี้แม่จะซื้อเฉพาะพวกซอสเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ข้าวสาร
คนใต้พลัดถิ่นเยอรมัน
Mylee
Mylee
อีก3เดือนจะกลับไปเมืองไทย
อีก3เมืองไทย
อีก3เดือน
อีก3เดือน
หนุ่ยจะกลับไปเมืองไทย
หนุ่ยกลับมาเมืองไทย
อย่า หนุ่ยจะได้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
กลับไปหายาย
กลับไปหายาย
หาป้าเจี๊ยบ
หาป้าเจี๊ยบ
หาน้าปลา
ไปหาน้าปลา
ไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเล
เออ Mylee ชอบทะเลไหม บอกว่าค่ะสิคะ
ค่ะ
เก่งมากลูก โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้ กำลังทำสวยอยู่ ไม่สนใจหม่าม้าเลย โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปของเรา พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ